เจเจ อ่าเจเจมา เจเจจะมาสาธิตวิธีการ ออกกำลังกายนะครับ มา อย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะดีดิอ่ะหนึ่งสองสาม การที่จะมีซิกแพคเนี่ย มันจะต้องออกกำลังกายให้ถูกวิธีอ่าเจเจทำให้ดูใหม่อีกทีนึง เอาใหม่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวบอกลงก่อนอ่ะหนึ่งสองสาม อึ๊บ อื้อหือมีซิกแพค มีซิกแพคอย่างนี้นะครับการที่เราไม่มีซิกแพคจะต้องอ่ะเอาใหม่กี่ทีละสองทีสองทีเอาใหม่หนึ่งสองสามอึ๊บ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อือหือเอา กี่ทีแล้วสามทีเอาใหม่ครับเอาใหม่อ้าวที่มีซิกแพคเลยอ่าทำซิกแพคให้ดูเร็ว ออกกำลังครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งสองสาม หนึ่งหมดแรง หมดแรงยัง อ่ะหนึ่งสองสามอ้าวหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะสามารถ อ่ะยังไง หมดแรงอ่ะ เจเจหมดแรงแล้ว หมดแรงแล้วเหรอ อ่ะเร็วสาธิตวิธีการซิทอัพเร็วหนึ่งสองสามเร็วหนึ่งสองสาม หนึ่ง ฮึบ อ่ะหนึ่ง เอาหนึ่งอ่ะแล้วเอายังเนี่ยพร้อมยัง พร้อมยัง อ่ะพร้อมแล้วโอเคมาหนึ่งสองสาม หมดหมดแรงล่ะ ยังไงเนี่ย เก็บรวบรวมกำลังเหรอหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม อ้าวหมดแรงแล้ว สามทีเองอ้าวหนึ่งสองสามอึ๊บ <laughs> หมดแรงครับอ้าวหนึ่งสองสาม หมดแรงแล้วเจเจหมดแรง เอายังเอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม อ้าว ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งอ่ะ ซิทอัพเร็วไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วอ่ะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งอ่ะ ซิทอัพเร็ว เอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามฮึบ หนึ่งสองสามฮึบ ไม่ขึ้นแล้วหมดแรง หมดแรงอ่ะเอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม ตัวขอตัวช่วยไหม ขอตัวช่วยไหมอ่ะตัวช่วย อ่ะตัวช่วยตัวช่วยอ่ะตัวช่วยตัวช่วยอ่ะมาตัวช่วยตัวช่วยอ่ะตัวช่วยตัวช่วย หนึ่งสองสาม <laughs> ขอตัวช่วยครับหมดแรง เอาใหม่เอาใหม่ขอตัวช่วยขอตัวช่วยมันขึ้นง่ายจังอ่ะ โอ้โห พอแล้วเดี๋ยวปวดท้อง